ชิบหายแล้ว คันจังสี่โตแต่งงานไปนี่ ผู้ชายเขาก็ฮู้ได้เนี่ย ว่าโตเราเคยผ่านซ้ายมาแล้ว
คันสั้นเฮ็ดจังไหนดีล่ะพี่อ้าย
มันก็มีวิธีเดียวนั่นละ โตถึกเปิดซิง ต้องให้พี่อ้ายนี่เฮ็ดพิธีปิดซิงให้ มันก็มีวิธีเดียวนั่นละ โตถึกเปิดซิง ต้องให้พี่อ้ายนี่เฮ็ดพิธีปิดซิงให้ ไปไปไปตามพี่อ้ายมา อย่างดีๆระวังระวัง
อ๋อ พี่อ้าย เอาอีหยังมาแย่ข้างหลังหวาน คือไปเห็นเฮ็ดคือบักโจรเลย อุ๊ย
เออ บักโจรมันเปิดซิงข้างหน้า ส่วนพิธีการปิดซิงอ่ะพี่อ้ายต้องเฮ็ดข้างหลัง